สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนของวันนะคะ ในวันนี้วันก็จะยังพาเพื่อนๆมาเรียนกันในหมวดหัวข้อคำเชื่อมกันต่อค่ะ เพราะว่ามีเยอะมากๆนะคะ แล้วก็น่าสนใจมากๆเลย วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำที่ขอบอกเลยว่าง่ายมากๆค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ คำเชื่อมในวันนี้ที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ ก็คือคำว่าตั้งแต่ค่ะ ในภาษาพม่าจะพูดว่ากะเดกะ กะเดกะ เดี๋ยววันจะเอาคำนี้มาสร้างประโยคให้ยาวขึ้นนะคะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายขึ้น มาเริ่มกันเลยค่ะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ อ่านว่า ตู่เย่าหล่ากะเดกะ ตู่แปลว่าเขาค่ะ เย่าหล่าก็คือมาถึงนะคะ กะเดกะ แปลว่าตั้งแต่ค่ะ เยมวยนั่นยาแด เยมวยแปลว่าน้ำหอมค่ะ นั่นหรือว่าอันนั่นแปลว่ากลิ่นค่ะ อันนั่นเนี่ยยาแดก็คือได้กลิ่นน้ำหอม ตู่เย่าลากะเดกะ เยมวยนั่นยาแด ได้กลิ่นน้ำหอมทำไมคะ ตั้งแต่เขามาถึงค่ะ ประโยคที่สองอ่านว่า ตู้โกซะตุ้ยกะเดกะ ตู้โกก็คือเขานะคะ ซะเนี่ยแปลว่าเริ่มค่ะ ซะตุ้ยก็คือเจอกันในตอนแรก เจอกันครั้งแรกนั่นเองนะคะ กะเดกะแปลว่าตั้งแต่ ชิดมีแด ชิดแปลว่ารักค่ะ มิแปลว่าเผลอค่ะ หลงรักเขานะคะ หรือว่าเผลอรักเขาทำไมคะ ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกค่ะ ตู้โกซาตุ้ยกะเดกะ ชิดมีแด หลงรักเขาตั้งแต่เจอครั้งแรกค่ะ ประโยคที่สามค่ะ อ่านว่า ตู้อเมกะ ตู้อเมกะ ก็คือคุณแม่ของเขานั่นเองนะคะ ตู้อเมกะ ก็คือคุณแม่ของเขา ตู่มวยกะเดกะ ตู่แปลว่าเขาค่ะ มวยแปลว่าเกิด กะเดกะ แปลว่าตั้งแต่ ทรงตัวแด ทรงนะคะ แปลว่าเสียชีวิตค่ะ เวลาเราแปลนะคะ เราก็ค่อยๆแปลเนาะ เริ่มจากตู้อเมกะ ก็คือคุณแม่ของเขาทำไมคะ เสียชีวิตตั้งแต่เขาเกิดค่ะ ตู้อเมกะ ตู่มวยกะเดกะ ทรงตัวแด คุณแม่ของเขาเสียชีวิตตั้งแต่เขาเกิดค่ะ ประโยคที่สี่ค่ะ อ่านว่า เมียนมาโกมาเย่าขินกะเดกะ เมียนมาก็คือประเทศเมียนมานั่นเอง เย่าแปลว่ามาถึงค่ะ มาเย่าขินก็คือก่อนที่จะมาถึง คำว่ามาจุดจุดจุดขินนะคะ แปลว่าก่อนจุดจุดจุด เช่น มาซาขินก็คือก่อนกิน มาเปียขินก็คือก่อนพูด มาตัวขินก็คือก่อนไป ในที่นี้นะคะ มาเย้าขินก็คือก่อนมาถึงนั่นเอง กระแดกะแปลว่าตั้งแต่ค่ะ เมียนมาสกาเปียวตัดแด เมียนมาสกาเปียวตัดแดแปลว่าพูดภาษาเมียนมาได้อ่ะ ในประโยคนี้นะคะ เขากำลังจะบอกเราว่าพูดภาษาเมียนมาได้ทำไมคะ ตั้งแต่ก่อนจะมาถึงประเทศเมียนมา ประโยคที่ห้านะคะ อ่านว่าไทยโกมาเย้าขิน ไทยก็คือประเทศไทยนั่นเอง มาเย้าขิน มะจุดจุดจุดขิน แปลว่าก่อนจุดจุดจุด เย้าเนี่ยแปลว่ามาถึงค่ะ เพราะฉะนั้นมาเย้าขินก็คือก่อนที่จะมาถึงประเทศไทย ก่อนที่จะมาถึงประเทศไทย กระแดกะแปลว่าตั้งแต่ ไทยสกาปิโยตัดแดก็คือพูดภาษาไทยได้ ประโยคนี้ทั้งประโยคนะคะ ไทยโกมะเย้าขินกระแดกะ ไทยสกาปิโยตัดแด พูดภาษาไทยได้ตั้งแต่ก่อนที่จะมาถึงประเทศไทยค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ อ่านว่าสยาแนะ สยาแปลว่าคุณครูผู้ชายค่ะ แนะแปลว่ากับเนาะ แนะเนี่ยมีความหมายได้หลายความหมายนะคะ ในกรณีนี้แปลว่ากับค่ะ มาตุ้ยขินเจออีกแล้วนะคะ มะจุดจุดจุดขินนะคะ แปลว่าก่อนจุดจุดจุด มาตุ้ยขิน ตุ้ยแปลว่าเจอค่ะ มาตุ้ยขินก็คือก่อนเจอ กระแดกะ กระแดกะแปลว่าตั้งแต่ เรามาอ่านบรรทัดล่างกันต่อนะคะ สยะ สยะเนี่ยเราเห็นมีเอากะหมิ่นใช่ไหมคะ ตัวเอากะหมิ่นตัวนี้คือมันคือแยะนั่นเอง เต็มๆนะคะก็คือสยาแยะอาเจ้า สยาแยะอาเจ้า แยะนะคะ แปลว่าของค่ะ เวลาคนเมียนมาเขาเขียนสั้นๆ เขาจะใช้เอากะหมิ่นแทนนะคะ เอากะหมิ่นตัวนี้แตกออกมาก็คือแยะที่แปลว่าของค่ะ อาเจ้า อาเจ้าเนี่ยแปลว่า story หรือแปลว่าเรื่องราวค่ะ เพราะฉะนั้นในความหมายนี้นะคะ สยาแยะอาเจ้าก็คือเรื่องราวของคุณครูค่ะ เรื่องราวของคุณครู สยะอาเจ้าหรือสยาแยะอาเจ้า เพื่อนๆตามทันไหมคะ เวลาเขาย่อหรือลดรูปลงมานะคะ เขาจะใช้เอากระหมิ่นมาแทน ซึ่งตัวเอากระหมิ่นนี้แปลว่าแยะที่แปลว่าของค่ะ เพราะฉะนั้นในที่นี้นะคะ สยะอาเจ้านะคะ ก็คือสยาแยะอาเจ้า ก็คือเรื่องราวของคุณครูค่ะ จาแปลว่าได้ยิน ภูแปลว่าเคยค่ะ ทั้งประโยคนะคะ เขากำลังจะบอกว่าเคย เคยได้ยินเรื่องราวของคุณครูค่ะ ตั้งแต่ทำไมคะ ก่อนเจอกับคุณครูค่ะ ตั้งแต่ก่อนเจอกับคุณครู ประโยคต่อมาค่ะอ่านว่ามเนยะแปลว่าเมื่อคืนค่ะกะแดกะตั้งแต่จะเหนาะผม เอกแปลว่านอนค่ะมาเอกยาเตบูก็คือยังไม่ได้นอนผมเนี่ยยังไม่ได้นอนทำไมคะตั้งแต่เมื่อคืน ประโยคที่แปดค่ะอ่านว่ามันแน่กะแดกะมันแน่แปลว่าเช้าค่ะกะแดกะก็คือตั้งแต่ตั้งแต่เช้าทำไมคะโมยัวเนดาโมยัวแปลว่าฝนตกค่ะเนเนี่ยกำลังบ่งบอกถึงความเป็น present continuous tense ก็คือฝนเนี่ยมันกำลังตกอยู่นะคะอัคคุแปลว่าตอนนี้ค่ะที่แปลว่าจนถึงค่ะอัคคุที่ก็คือจนถึงตอนนี้เตกแปลว่าหยุดนะคะทั้งประโยคค่ะมาเตกเตบูก็คือยังไม่หยุดมันแน่กระแดกะตั้งแต่เช้าโมยัวเนดาอาคูที่มาเตกเตบูฝนเนี่ยค่ะตกตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุดตกค่ะประโยคที่เก้าค่ะอ่านว่าเมียนมาโกเย่ากระแดกะเมียนมาก็คือประเทศเมียนมาเย่าก็คือมาถึงค่ะเย่าก็คือมาถึงกระแดกะก็คือตั้งแต่มะหวาเนะมะหว่าเป็นชื่อคนนะคะเป็นชื่อผู้หญิงเนาะแนะในที่นี้จะแปลว่ากับค่ะตุ้ยแปลว่าเจอมาตุ้ยยาเตบูก็คือยังไม่ได้เจอ myanmar โกเย่ากระเดกะมะหว่าแนะมาตุ้ยยาเตบูตั้งแต่มาถึงประเทศเมียนมายังไม่ได้เจอกับมะหว่าเลยประโยคสุดท้ายค่ะเซสายกะเซสายนะคะแปลว่าร้านขายยาค่ะคุณนานายีถ้าเราเนี่ยดูแค่นี้เนี่ยเราจะตีความได้ว่าก็คือเจ็ดโมงในเวลาเช้าหรือว่าหนึ่งทุ่มในตอนเย็นใช่ไหมคะเดี๋ยวเราค่อยมาตัดสินอีกทีนึงว่าเหตุการณ์เนี้ยมันคือเหตุการณ์ของตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนะคะกระแดกะก็คือตั้งแต่ค่ะเป็ก เป็กแปลว่าปิดคราวนี้เรารู้แล้วว่าต้องเป็นเหตุการณ์ตอนเย็นนั่นเองเป็กตัวแดก็คือปิดแล้วค่ะปิดแล้วเนาะเซไซกะคุณนายีกะแดกะเป็กตัวแดคือในภาษาเมียนมาเขาจะไม่มีการพูดเป็นทุ่มนะคะหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยเขาจะไม่มีเขาก็จะพูดแบบเป็นเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าแบบนี้ไปเลยเนาะในภาษาไทยเราเราก็ตีความว่าเป็นหนึ่งทุ่มค่ะร้านขายยาปิดตั้งแต่หนึ่งทุ่มเพราะภาษาไทยเราจะไม่พูดใช่ไหมคะว่าร้านขายยาปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเย็นเราไม่พูดเราจะพูดว่าร้านขายยาปิดตั้งแต่หนึ่งทุ่มค่ะ คำเชื่อมในวันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่วันตั้งใจเอามาฝากมากๆนะคะ เพราะว่าคนเมียนมาพูดและใช้บ่อยมากๆ วันยังยืนยันอีกเช่นเคยว่าการที่เราจะเก่งภาษาพม่าได้มากขึ้น เราจะต้องมีการตุนคลังคำศัพท์ของภาษาพม่าให้มากขึ้นด้วย แต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องตะบี้ตะบานท่องศัพท์มากๆ ในวันวันหนึ่งแบบนี้นะคะ เราท่องวันละนิดวันละหน่อยแต่ว่าต่อเนื่องกันไปทุกๆวัน การที่เรารู้คำศัพท์ที่มากขึ้น มันจะทำให้เราพูดได้หลากหลายสถานการณ์มากขึ้นค่ะ หัวข้อหน้านะคะ วันจะเลือกคำเชื่อมที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆกันต่อ อย่าลืมติดตามและให้กำลังใจวันด้วยนะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ